คู่ที่แพงที่สุดราคา สวัสดีค่ะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะทราบแล้วนะคะว่าผู้ชายคนนี้เขาขอโบแต่งงานนะคะ <laughs> ชื่ออะไรนะเรา <laughs> ชื่อปูเหรอ
ชื่อปูครับ
<laughs> เขินเขินนางไม่เคยออกกล้องปกติไม่ค่อยมีใครได้เห็นนางนะคะ Playlist นี้นะคะเป็น Playlist ใหม่ชื่อว่าสละโสดนะคะ ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยโบขอยกเป็น อี พี สอง เลยละกัน อี พี หนึ่งเนี่ยขอให้เป็นคลิปที่ปูเขาขอโบแต่งงานนะคะ
ตัวเล็ก แต่งงานกันนะ
คือเราสองคนก็ไม่เคยแต่งงานอะเนาะนี่ก็ครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะ
จะมีครั้งต่อไปไหม
ไม่มีแล้ว ครั้งแรก
<laughs> ไม่เคยมีข้อมูลเลยดีกว่าว่าคนจะแต่งงานอะจะต้องเตรียมตัวเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วพอมาศึกษาดูหุยมันมีดีเทลรายละเอียดเยอะแยะเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าเราจะทำ playlist สละโสดนี้ขึ้นมา ขอนอกเรื่องจากการแต่งบ้านนิดนึงนะคะ ใครที่มี plan จะแต่งงานหรือว่าอยากจะแต่งงานเนี่ยคิดว่าควรจะต้องดู playlist สละโสดนี้เลย เพราะว่าเราจะรวบรวมข้อมูลที่คุณควรที่จะต้องรู้ก่อนแต่งงานค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะโบก็จะมาเลือกรองเท้าแต่งงานค่ะ ทั้งรองเท้าของเจ้าสาวแล้วก็เจ้าบ่าวเลยนะคะ แล้วโบก็เพิ่งรู้ว่าเขามีแบรนด์รองเท้าที่ขายเฉพาะรองเท้าแต่งงานโดยเฉพาะเลยค่ะ และการเลือกรองเท้าแต่งงานเนี่ยก็มีดีเทลที่ต้องรู้แบบเยอะพอสมควรเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันค่ะ
ป่ะไปดูกันครับ
ร้านนี้คือแบรนด์ SIRENA ค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเขาเลยเนี่ย เขาเป็นแบรนด์รองเท้าแต่งงานเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะคะ เปิดมาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว แล้วก็เป็นแบรนด์ดังมากที่ดารานักแสดงหลายท่านนะคะ ก็เลือกใช้แบรนด์นี้ค่ะ มาตรฐานของเขาเนี่ยระดับโลกเลยนะคะ เป็นร้านที่มีแบรนด์รองเท้าจากทั้งยุโรปแล้วก็เอเชียเนี่ยบินมาติดต่อเพื่อสั่งตัดจากที่นี่หลายเจ้าเลย รวมถึงแบรนด์รองเท้าแต่งงานอันดับหนึ่งของยุโรปด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะที่นี่เนี่ยเคยตัดรองเท้าให้งาน Royal Wedding ของอังกฤษด้วยนะคะทุกคน เป็นรองเท้าเพื่อนเจ้าสาวตัวน้อยในงานของเจ้าชายวิลเลียมกับเจ้าหญิงเคทค่ะ ที่เนี่ยเขามีแบบรองเท้าให้เลือกเยอะมาก คือเรียกได้ว่าผลิตมาจนกลายเป็นแบบ expert ด้านรองเท้าแต่งงานตัวจริงเลยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเราสามารถสั่งทำรองเท้าในแบบของเราเองได้ด้วยนะคะ มีคู่เดียวในโลกเป็นของเราเองเลยค่ะ เป็น Dream Shoes เลยค่ะ วัสดุที่เขานำมาใช้ทำรองเท้าเนี่ยก็เป็นวัสดุที่พรีเมียมทั้งนั้นค่ะเช่นผ้าส่วนใหญ่ที่นำมาทำรองเท้าเนี่ยก็เป็นผ้าไหมซาตินจากอิตาลีค่ะ ซึ่งก็จะทำให้มีความเงาดูหรู และมีใช้ผ้าลูกไม้จากโรงงานเดียวกับที่ทำชุดแต่งงานของเจ้าหญิงเคทด้วยค่ะ พวก detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาเก็บหมดเลยนะคะ อย่างเช่น ผ้าที่นำมาใช้ทำรองเท้าเนี่ยถ้าสังเกตดีๆ จะไม่ใช่เป็นผ้าสีขาวจั๊วะจะเป็นสีไอวอรี่หรือว่าสีงาช้างนะคะ เพราะว่าชุดเจ้าสาวจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสีขาวจั๊วะค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการใช้รองเท้าที่เป็นสีไอวอรี่เนี่ยมันจะทำให้ดูกลมกลืนกันไป ดูเท้าไม่ลอยออกมานั่นเองค่ะ ส่วนดีไซน์ของแบรนด์นี้เนี่ยเขาเป็นดีไซน์สไตล์ยุโรปที่ปรับรูปเท้าให้เข้ากับขนาดของเท้าคนไทยค่ะ คนออกแบบเนี่ยนำทีมโดยดีไซเนอร์ชื่อดังสัญชาติอังกฤษ ชื่อคุณไดแอน แฮเซลค่ะ ซึ่งเป็นแชมป์การออกแบบรองเท้าเจ้าสาวถึง สาม สมัยในประเทศอังกฤษเลย สำหรับคนที่จะมาเลือกรองเท้าเจ้าสาวนะคะ จะต้องมีการเตรียมตัวแบบนี้ค่ะ ก็คือว่าจะต้องมีการเลือกชุดแต่งงานไว้แล้วนะ แล้วก็ถ้าทำได้เนี่ยถือชุดแต่งงานมาเลยก็ดี เพราะว่าจะได้มาเทียบสีเทียบวัสดุอะไรกันได้นะคะ หรือว่าอาจจะนำผ้าที่ใช้ตัดชุดแต่งงานเนี่ยมาใช้สำหรับการตัดรองเท้าเลยก็ได้ จะได้เข้าชุดกันนะคะ แล้วก็ข้อสองค่ะ สิ่งนี้สำคัญมากนะคะ คือต้องนำตัวว่าที่เจ้าบ่าวมาด้วยกันค่ะ เพราะว่า <laughs> จะต้องมายืนเทียบความสูงนะคะ เวลาเราลองรองเท้าเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราใส่ส้นสูงแล้วเราอาจจะแบบสูงเกินกว่าเจ้าบ่าวไปก็จะดูไม่ดีนะคะ ก็ต้องมายืนเทียบกันค่ะสำหรับประเภทของรองเท้าแต่งงานเนี่ยแบ่งออกเป็น สี่ แบบนะคะ ก็คือเป็นรองเท้าสำหรับชุดเดรสแบบตะวันตกนะคะ ชุดไทย ชุดยกน้ำชาแบบจีนนะคะ แล้วก็ชุด after party ค่ะ ซึ่งสำหรับงานของเราสองคนเนี่ย
มีหมดเลย
มีหมดเลย <laughs> มีหมดเลยนะคะ เดี๋ยวโบจะต้องให้เจ้าหน้าที่ของทาง SIRENA เนี่ยพาไปช่วยเลือกนะคะ ส่วนพี่ภูเนี่ย พี่ภูก็นั่งหล่อๆรอตรงนี้นะ ไม่ต้องพูดเยอะ จ่ายตังค์อย่างเดียวพอ อ่ะ อันนี้สำหรับเป็นชุดเดรสแบบตะวันตกใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นเดรสตะวันตกนะคะ
ค่ะ
แนะนำเป็นสองรุ่นนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นคัชชูแล้วก็แม็กซี่นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นคัชชูก็เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เป็นคัชชูหัวแหลมค่ะ
อ๋อสวย
ด้านหน้าด้านหลังนี้ก็คือปักด้วย handmade ทั้งทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็คือด้านข้างนี้ก็จะโชว์เป็นผ้าไหมซาตินทั้งหมดค่ะ
อืม แล้วอันเนี้ยสมมุติว่าถ้าโบชอบแบบนี้แล้วอะ แต่ว่าโบอะไม่อยากเดินบนส้นเนี้ย โบเอาเป็นส้นแบบหนาๆเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย
อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ได้ค่ะเปลี่ยนได้
ได้ได้ใช่ไหมคะแล้วก็คือส สั่งตัดใหม่เลยเป็นของเรา
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลางานจริงอะมันอาจจะไม่เห็นส้นไง มันอาจจะเห็นแค่ปลายอย่างนี้ แล้วข้างหลังเราก็ซ่อนส้นไว้ให้เป็นแบบส้นหนาๆใส่สบาย
ค่ะ
ชอบ element ตรงไหนก็เลือกเอามาใส่ทำเป็นแบบสไตล์ของเราได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ รุ่นนี้นะคะชื่อรุ่นอัญญาค่ะ มุกมาจากญี่ปุ่นนะคะ มีแรงบันดาลใจมาจากเจ้าหญิงเงือกค่ะ ถ้าเจ้าหญิงเงือกมีเท้าแล้วจะใส่รองเท้าแบบไหน เจ้าสาวก็สามารถที่จะโชว์เท้าอันเรียวงามได้ค่ะ อันนี้ก็คือจะอวดเท้าเจ้าสาวได้เลยค่ะ
ค่ะ ส่วนสำหรับทางนี้ก็คือเป็นรองเท้าสำหรับชุดไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือรองเท้าชุดไทยนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะจะนิยมเป็นรองเท้าคัชชูหัวแหลมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็อาจจะเป็นแบบว่าเป็นคัชชูที่เป็นมีลูกไม้คลุมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าสีผ้าสตินสีทองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คลุมด้วยผ้าลูกไม้ประดับด้วยตัวดิ้นทองอะค่ะ
อันนี้สวยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเหมาะกับชุดไทยของโบมากเลยค่ะ เพราะโบมีชุดไทยสีทองชุดหนึ่ง
ค่ะ
ชุดโบยังตัดไม่เสร็จ เดี๋ยวตัดเสร็จโบค่อยหยิบหยิบหยิบชุดมาแล้วกันนะคะ
ได้ได้ค่ะค่ะ
ค่ะ
อย่างชุดไทยนะคะ ก็รุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมของลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ
อืม
ก็คือส้นสูงแล้วก็เสริมแพลตฟอร์มด้านหน้านะคะ อันนี้แล้วจะเป็น glitter สีเงินสีทองอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็
อันนี้สำหรับคนที่ต้องการความสูงโปร่งเวลาใส่ชุดไทยนะคะเพราะอันเนี้ยส้นสูงเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีแพลตฟอร์มข้างหน้าที่รองรับทำให้ไม่เมื่อยมากด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นตัวยอดฮิตเหรอคะสำหรับชุดไทย
ใช่ ใช่ค่ะเป็นก็จะมีสองรุ่นนะคะที่เป็นยอดฮิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคัชชูอะค่ะ
อืม อ๋อค่ะ ส่วนสีแดงตรงนี้เนี่ยก็คือชุดจีนแน่นอนใช่ไหมคะชุดยกน้ำชา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าชุดยกน้ำชานะคะจะเป็นคอลเลกชันที่เป็นผ้าไหมซาตินสีแดงนะคะ
นี่ใช่ไหม ชอบเลยเมื่อกี้ดูอยู่ก็เล็งคู่นี้ไว้เลยค่ะแบบเรียบๆอืม
ใช่ทำคือเวลาสวมใส่แล้วทำให้เท้าเรียวอะค่ะอันนี้ทำให้สวยเท้าเรียวถ้าเป็น
ค่ะอ๋อ
after party นะคะก็คือจะเป็นรุ่นนี้ค่ะ
อื
จะเป็นรุ่นทรงเตารีดนะคะที่ทรงเตารีดนะคะทำให้ว่าที่เจ้าสาวแดนได้เต็มที่นะคะในวันงานแล้วก็มี
ม
glitter เนี่ยเพิ่มเสน่ห์ให้ให้ว่าที่เจ้าสาวด้วยนะคะรุ่นนี้นะคะเป็นผ้ากากเพชรจากอิตาลี
ยืนมาเท้าทั้งวันเนาะ after party เนี่ยมันก็ควรจะแบบสบายๆนิดนึง ถ้ายืนอันเนี้ยสบายเลยนะคะ
ใช่
เพราะว่าเป็นส้นเตารีดแล้วก็สังเกตว่ารองเท้าในกลุ่ม after party ทั้งหมดเนี่ยจะออกแนวแบบ glitter glitter หมดเลยนะคะ
ใช่ ค่ะอยากจะประหยัดงบนะคะอันนี้ก็คือได้ทั้งงานพิธีแล้วก็
ค่ะ
after party ได้เลยค่ะเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นผ้าไหมซาตินนะคะแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ตัวตัวด้านล่างเนี่ยค่ะก็จะประดับด้วย glitter นะคะทำให้แบบว่าเพิ่มสีสันในแบบ
ค่ะ คือใส่ได้ทั้งสองงานทั้งงานพิ่ธีการเลย
ในการ ใช
ทั้งงาน after party เลย
ใช่ใช่ค่ะ
อื ม คือสังเกตได้เลยว่ารองเท้าทุกคู่เนี่ยวัสดุแต่ละอย่างที่เลือกมานี่มีแต่ของพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะคะ
คือลูกค้าเล่าว่านะคะคือรองเท้าของเราเนี่ยเขาเคยเก็บนานถึงแปดปีเลยนะคะเปิดมาสภาพยังใหม่อยู่เลยค่ะ
อืม เปิดมานี่ใหม่เหมือนตอนวันแต่งงานเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โห ทนมาก
ค่ะ
สำหรับเทคนิคการเลือกรองเท้าเจ้าสาวนะคะ ที่โบไปรวบรวมข้อมูลมานะคะ ก็แบ่งได้เป็นดังนี้ค่ะ ข้อแรกเนี่ยก็คือว่าต้องเลือกให้เข้ากับบุคลิกของเรา เช่นถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาวหวานใช่ไหมคุณก็อาจจะเลือกความแบบเป็นโบเป็นลูกไม้หรือมีดอกไม้ประดับอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสาวเปรี้ยวที่ดูเซ็กซี่เนี่ย คุณก็อาจจะเลือกแบบที่มันดูมีความเปลือยๆโชว์เท้ามากขึ้นนะคะ พี่ภูหนูเป็นสาวหวานหรือสาวเซ็กซี่อะคะ
สาวซ่า
สาวซ่าใส่รองเท้าแบบไหนได้เนี่ย glitter เหรอ ข้อสองนะคะคือต้องเป็นรองเท้าที่ทั้งสวยแล้วก็ใส่สบายค่ะซึ่งทางแบรนด์ SIRENA เนี่ยเขามีการออกแบบฟองน้ำพื้นรองเท้าแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะที่ทำให้คนใส่เนี่ยมีความรู้สึกนุ่มสบายเท้าค่ะแล้วก็ยังมีเทคนิคของการเลือกรองเท้าเพื่อให้ใส่สบายอีกนะคะนั่นก็คือว่าถ้าจังหวะไหนเนี่ยที่เราจะต้องโชว์ให้เห็นรองเท้าเช่นจังหวะตอนเรากำลังเดินขึ้นเวทีเราต้องถลกกระโปรงขึ้นมานิดนึงแล้วก็เห็นรองเท้าใช่ไหมคะอันนั้นเนี่ยเราควรเลือกใส่รองเท้าที่เป็นแบบส้นสูงหัวแหลมไปเลยเพื่อทำให้เท้าของเราเนี่ยดูเรียวยาวใช่ไหมคะแต่จังหวะไหนที่เราอาจจะไม่ได้โชว์รองเท้าชัดๆเช่นตอนยืนรับแขกหน้างานเพื่อถ่ายรูปอะค่ะชุดกระโปรงที่เราใส่เนี่ยก็ยาวจะหลดพื้นอยู่แล้วใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยเราสามารถแอบเปลี่ยนใส่อีกคู่ได้ค่ะใส่เป็นรองเท้าที่เป็นส้นตึกได้อะคืออาจจะเห็นแค่หัวข้างหน้านิดนึงนะคะแล้วก็ข้างใต้เนี่ยเป็นส้นตึกจะได้แบบ ยืนสบายเซฟร่างค่ะทุกคน ข้อสามนะคะก็คือการเลือกรองเท้าให้เข้ากับสถานที่จัดงานค่ะเช่นถ้าสมมติว่าเราจัดงานเป็นบรรยากาศสบายๆบนผืนหญ้าอย่างนี้นะคะเราจะไปใส่ส้นแหลมนี้ก็ไม่ได้เดินลงไปก็คือจมใช่ไหมคะที่นี่เนี่ยเขาก็มีรองเท้าที่เป็นส้นก้อนด้วยคือข้างหลังเป็นส้นก้อนนะแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นหัวแหลมที่ทำให้เท้าดูเรียวหรือว่าเป็นหัวเปลือยก็มีค่ะ สำหรับข้อสี่นะคะก็คือว่า เราต้องดูความสูงของเจ้าบ่าวด้วยค่ะพี่ภูเข้ามาได้ละถึงซีนละ ได้ออกกล้องสักที สำหรับความสูงที่ดีที่จะทำให้ถ่ายรูปสวยเนี่ยคือเวลายืนคู่กันแล้วอะความสูงเนี่ยเราจะต้องห่างกันประมาณสัก ห้าถึงสิบห้า เซนจะกำลังดีเลยถ่ายรูปสวยนะคะซึ่งอันนี้เยอะไปแต่ว่าอันนี้โบเมไม่ได้ใส่รองเท้าไงถ้าโบใส่รองเท้าขึ้นมาแล้วอ่ะอันเนี้ยโอเคใกล้เคียงถ่ายรูปสวยนะคะ แต่สำหรับเจ้าบ่าวบางคนอาจจะประสบปัญหาว่าพอเจ้าสาวใส่ส้นสูงขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยตัวเท่ากันเลยหรือตัวเล็กกว่าอีกนะคะทางแบรนด์ SIRENA เขาก็ได้คิดทางออกมาให้ด้วยนั่นก็คือรองเท้าเสริมส้นของเจ้าบ่าวค่ะทุกคนมันมีอย่างนี้ด้วยสิ่งที่คุณเห็นนะคุณคิดว่าอันเนี้ยมันเสริมส้นมาเท่านี้ถูกไหมมันสูงขึ้นเท่านี้ใช่ไหมจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะจริงๆแล้วข้างในอ่ะเขาดันเสริมความสูงให้อีกพื้นข้างในมันสูงอีกเท่ากับว่าเสริมสูงขึ้นเท่านี้เนี่ยความสูงทั้งหมดน่ะคือสูงขึ้นมาเท่านี้ประมาณสามนิ้วได้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นทางออกที่ดีมากสำหรับเจ้าบ่าวนะคะซึ่ง เอ่อรองเท้าของเจ้าบ่าวเนี่ยก็มีหลากหลาย material หลากหลายสีนะคะก็สามารถมาเลือกดูได้ สำหรับเทรนด์ตอนนี้นะคะรองเท้าเจ้าสาวส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบกันแบบไหนนะคะเมื่อกี้ไปถามมาละจะมีรุ่นนี้นะคะนั่นก็คือรุ่นออโรราค่ะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสีทองซึ่งสามารถใส่ได้ทั้งกับชุดไทยนะคะแล้วก็หลังจากจบงานแต่งงานเนี่ยก็นำไปใส่ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยเวลาไปเที่ยวนะคะก็จะมี glitter วิบวับรับแสงนะคะรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นรุ่นที่แบบมีนักร้องชื่อดังเนี่ยมาซื้อใส่ด้วยนะคะเพราะว่าเวลาขึ้นเวทีเนี่ยจะทำให้ดูสูงสวยสง่าแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นแบบ glitter สีทองมันวิบวับรับแสงเนาะอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ขายดีคือรุ่นนี้เลยค่ะรุ่นโมนิก้านะคะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเวลาใส่แล้วทำให้เท้าอ่ะดูเพรียวมากเลยนะคะแล้วก็ ให้ลุคที่ทั้งสง่าแล้วก็ทั้งเซ็กซี่ไปในตัวเลยค่ะ แบรนด์นี้นะคะเขาเป็นเจ้าเดียวเลยที่มีบริการย้อมสีรองเท้าให้หลังจากจบงานแต่งด้วยค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยซื้อมาแล้วแทนที่จะใส่ครั้งเดียวเราควรจะนำไปใส่ในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมคะดังนั้นแล้วเนี่ยที่เนี่ยเขาเลยมีรับย้อมสีเป็นสีอื่นๆให้ด้วยนะคะค่าบริการก็ไม่แพงนะคะแล้วก็สีที่เขาใช้เนี่ยเป็นสีที่มาจากบริษัทสีอันดับหนึ่งของโลกนะคะอยู่ที่อเมริกาส่วนเทคนิคการย้อมสีผ้าไหมเนี่ยก็เป็นเทคนิคพิเศษเฉพาะของแบรนด์ SIRENA โดยเฉพาะเลยค่ะ รองเท้าพรีเมียมขนาดนี้นะคะถามว่าราคาแรงไหมนะคะจริงๆก็ไม่แรงนะเพราะว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยทั้งแบบสำเร็จแล้วก็ทั้งแบบสั่งตัดนะเริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามวัสดุที่ใช้ซึ่งคู่ที่แพงที่สุดคือราคา สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะคือคู่นี้เลย ทำจากชวาลอฟสกี้ทั้งหมดเลยค่ะ คู่นี้ ราคา สองหมื่น บาท ชวาลอฟสกี้ทั้งหมดเหมือนกันแต่ว่าเพชรน้อยกว่าหน่อย จริงๆแล้วทางแบรนด์ SIRENA เนี่ยนอกจากรองเท้าแต่งงานแล้วยังมีคอลเลกชันรองเท้าสำหรับใส่ทั่วไปในชีวิตประจำวันได้นะคะสามารถแวะเข้ามาดูได้เลยที่นี่เนี่ยมีกว่า สี่สิบ สาขาทั่วประเทศเลยนะคะแต่ถ้าอยากดูสาขาที่รองเท้าแต่งงานเยอะๆนะคะก็ให้มาที่สาขานี้เลยค่ะ Holiday Inn สีลมนะคะหรือไม่ก็สามารถไปที่สยามพารากอนหรือเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้ค่ะสามารถติดต่อ contact ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะเพื่อสอบถามว่ามีสาขาไหนที่อยู่ใกล้บ้านของคุณบ้างนะคะสำหรับโบเนี่ยนะคะวันนี้โบก็เล็งๆไว้หลายคู่เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยชุดยังตัดไม่เสร็จเดี๋ยวโบรอตัดชุดให้เสร็จก่อนแล้วโบเอาชุดเนี่ยมาเทียบลองดูอีกทีหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ ไปติดตามดูในงานแต่งโบแล้วกันนะคะว่าโบจะใส่รองเท้าคู่ไหนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วฝากติดตามสละโสด อี พี หน้าด้วยนะคะบ๊ายบาย
ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ถ้าผู้ชายคนไหนอยากขอแต่งงานก็คือให้มาซื้อรองเท้าร้านนี้แล้วจะแต่งงานด้วยแหวนเพชรไม่เอาแล้วมีเยอะแล้ว
อืม พูดอย่างนี้เดี๋ยวรองเท้าขายไม่ออก
ขายออกสิ ขายหน้าฉันเนี่ยแหละ หน้าเหมือนกันเลยขาวเหมือนกันเลย